ได้บ่ได้บ่
บ่บ่เอาไปอีก อีกอีก ไปได้ไปได้ ถอยก่อน
ดันมาเลยก็ได้ดันมาทาง มาทางทีหลัง
อ่ะพอ เอาปลดสลักออก
ได้แล้วได้แล้วง่ายง่ายอย่างนี้ง่าย
เดี๋ยวมือหลังมือลงเอาสิลงไงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันโต
อ่ะเอาขึ้นเรียบร้อยขึ้นง่ายๆ อ่า บอลรถบอลรถตำรวจมาจับ
ไปยัง
มันมันบอลรถเนาะ
ว่าเป็นยังไปแล้ว
จะมารอวัดแล้ว ตึงหน้าตึงหลังเนาะ
แมน
อ่านะครับเอารถเครื่องอัดฟางไปส่งที่สกลนครนะบ้านวาใหญ่นะโดยช่างป๊อกบุรีรัมย์เนอะ นะครับเอาสิบล้อ
ไปแล้วก็ไหลลงแล้ววะ
ล็อกหน้าน้ำเด้อไหล
ล็อกข้างมือกันเดี๋ยว
ล็อกซ้ายล็อกขวา
ไอ้เขาวิ่งโชว์เขาวิ่ง
รถไปต้องตุ๊บอีกอย่างเลย เยอะขึ้นหลายก็เก่า
ดีมันบ่ตกรอบเนาะมันพอดีเนาะ ยุ่นแล้ว
แต่ว่าเขาบอกว่าขาประลัดนะใส่ไปโดดหลุมหนึ่งลง
เออ พอดี แมนแมนแมนอ่ะ
ลุมด้วยไม่โคกขนไม้มาเลยตกตุ๊บเนาะ
อืม เฮ็ดบ่เป็นเนาะ อืม
ผมค่ายทางด่วนกูเขตด้วยเนาะตกกลางถนนเลย
อืม โอเคอ่ะ เดี๋ยวไปหาอาบน้ำแล้ว อ่ะมาถึงเรียบร้อย ที่บ้าน วาใหญ่เนาะ บ้านวาใหญ่นะครับ ที่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะ มาถึงตอนตีสี่ครึ่งโอ้ทางลำบากมาก <laughs> รอมานี่เจ้าของมารอรับแล้วครับผม เดี๋ยวจะเอาลง หลังแกะเชือกออกผูกมัดรัดตึงออก นอนพักสักตื่นแล้วก็เอาเครื่องลงตอนเจ็ดโมงกว่าๆง่วงนอน ถนนแคบครับถนนแคบ แคบมาก อากาศเย็นๆตอนเช้า เอาของลง เอาเลยเลย
เอาบันไดบ่ เอาบันไดบ่ได้ละ
เอามันถอยขึ้นเลยเห็นขึ้นขึ้นเลย
ได้ได้
เอาบันไดแล้ว
โอ้เบิ่งเบิ่งมาธรรมดาเลยนั่นโอ้ แรงดีแรงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับคน คนเชียดด้วย มันจะเดินนานแล้วคือ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นเกียร์เดี๋ยวใจเย็น
โอ้ย
ต้องรีบ
เขาเอาขึ้นเอาลงอยู่ไหนต่อ เดินหน้าหรือถอยหลังรถไถ
เดินหน้าเดินหน้า ขึ้นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดว่าคือชาวบ้านเขา
บริวารเดินหน้าหรือถอยหลังวะ
พอพอ เอา
มาเลย
ใส่สโลว์ไปเลย ไหวปะเนาะไหวปะเนาะ
ไปรอไปขึ้นนะ
ฮะ
เอาลงลงลงเอกเอก บาบาถอยไปก่อน ถอยไปก่อน
จะพอไปดึงได้
ถอยถอยถอย
ถอยอีกหน่อย
ถอย ถอยอย่าเพิ่งเลยถอยก่อน เอาลง
ตามลงอีก
เอกเอกเอาลงเอกเอก เอก เอก
ตามลง
เอกพอเดินหน้ามา เดินหน้ามา
เอาขึ้นนะขึ้นนะ
เอาเอานั่นละพอเอาแง่เลย เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวอะไรก็เตะ
เอายกขาหนาขึ้น โอเค ใส่สโลว์ถอยเรื่อยๆ
ค่อยไหลลงไป
ค่อยไหลลงไป
มาเร็วหรอกเบาๆเอาตั้งตรงตรง
บ่บ่ต้องไปเบิ่งรอดทั้งเทิงอยู่เด้
บ่เป็นหยังเห็นอยู่คนขับเห็นอยู่ กำลังใจหลายเนาะ
บ่บ่ไทยมันบ่ได้หรอก
พอดีพอดี ไปเลยไปเลย
เลยเลยตรงลงก่อน ได้ได้
หมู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  โอ้ได้สองพัดลมกันดีนี่ ลากเขาบ้านก่อน เคนฟาดแตก
บ่จะเอามัดเอาเอาเลือดมัดเอาก็ได้ บ่วันนี้ มันสิกอไปพอแล้วเนาะ